สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ เห็นมะพร้าวอ่อนแบบนี้ วันนี้เราจะทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนมสดกันค่ะ พุดดิ้งเนื้อนุ่มๆเด้งๆแบบนี้ หอมกลิ่นน้ำมะพร้าว กลิ่นนมสด เข้ากันมากเลยค่ะ ยิ่งได้ทานเย็นๆ อร่อยฟินจนหยุดไม่ได้เลยค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเราจะทำเนื้อพุดดิ้งก่อน เริ่มจากนมสด 500 กรัม น้ำสะอาด 200 กรัม น้ำมะพร้าว 200 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม และผงวุ้นเศษ1/2ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราต้องพักไว้ 10 นาทีค่ะ ให้ผงวุ้นเขาอิ่มน้ำก่อน แล้วค่อยเอาไปตั้งไฟนะคะ สำหรับส่วนผสมจะวางไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถกดดูได้ตามตัวอย่างนี้ได้เลย ระหว่างที่รอเดี๋ยวเราไปหั่นเนื้อมะพร้าวอ่อนกันนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นให้พอดีคำแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มกับนมเพื่อมาราดหน้าพุดดิ้งนะคะ สำหรับเนื้อมะพร้าวอ่อนจะใช้อยู่ที่ 200 กรัมนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มพุดดิ้งกันค่ะ เราจะใช้ไฟปานกลางแล้วเพื่อนๆต้องหมั่นคนนะคะ พอเดือดปุดๆแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดเตาแล้วยกลงได้เลย พักไว้ให้เย็นเดี๋ยวเราไปใส่ถ้วยกันค่ะ ใส่เนื้อพุดดิ้งในถ้วยประมาณเศษ3/4ของถ้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะ top ด้วยนมสดกับเนื้อมะพร้าวค่ะ พอใส่ครบหมดทุกอันแล้ว เดี๋ยวเราจะพักไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ เพื่อให้วุ้นเขาเซ็ตตัวค่ะ ต่อไปเราไปทำนมสดเพื่อที่จะมาราดพุดดิ้งนะคะ สำหรับนมสดเพื่อนๆจะใช้นมพาสเจอร์ไรซ์หรือนมกล่อง UHT ก็ได้นะคะ นมสดใช้อยู่ที่ 750 กรัม น้ำตาลทราย 75 กรัม ตามด้วยครีมเมอร์ค่ะ ครีมเมอร์ใช้อยู่ที่ 100 กรัม หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นนมข้นจืดก็ได้นะคะ ต่อด้วยน้ำมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวใช้อยู่ที่ 200 กรัมค่ะ จากนั้นนำไปตั้งไฟได้เลย ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ พอไอน้ำระเหยขึ้นมาแบบนี้แล้ว ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปได้เลยค่ะ เนื้อมะพร้าวใช้อยู่ที่ 200 กรัมค่ะ เสร็จแล้วรอให้น้ำเดือดแล้วยกลงจากเตาได้เลยนะคะ พอยกลงจากเตาแล้วเดี๋ยวรอให้เขาคลายความร้อนก่อนนะคะ แล้วเราจะเอาไปราดพุดดิ้งกันค่ะ ตอนนี้เนื้อพุดดิ้งของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เนื้อเขาก็จะเด้งดึงแบบนี้ค่ะ พอนมเราใช้ได้แล้ว พออุ่นๆนะคะ เพื่อนๆก็เอามาราดได้เลยนะคะ สำหรับเนื้อมะพร้าวที่ใส่ลงไปเพื่อนๆก็กะเอานะคะ ไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วนำไปใส่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ แช่เย็นไว้ 2-4 ชั่วโมง แล้วนำออกมากินอร่อยชื่นใจเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้เอาไปทำขายได้เลยค่ะ รับรองลูกค้าติดใจค่ะ และยิ่งถ้าบ้านไหนมีมะพร้าวอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องซื้อนะคะ ยิ่งดีเลยค่ะ ต้นทุนของเราก็จะลดลงไปได้อีกนะคะ สำหรับถ้วยพุดดิ้งจะเป็นถ้วย 6 ออนซ์ สามารถซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ หรือเพื่อนๆจะหาซื้อตาม Shopee Lazada ก็มีขายนะคะ ตอนนี้ออกจากตู้เย็นมาเย็นๆเลยค่ะ เรามาดูเนื้อพุดดิ้งกันนะคะ เนื้อพุดดิ้งเขาจะออกนุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเนื้อพุดดิ้งแข็งก็แสดงว่าเราใส่ผงวุ้นมากเกินไปค่ะ เพื่อนๆลองดูนะคะ สูตรนี้กำลังดีเลย สุดท้ายฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ